สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tricking The Series ครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนกับท่า Back Sweep คือท่านี้ครับ สำหรับใครที่มีท่าพื้นฐาน Spin Hook หรือว่าท่า Touchdown Hook อยู่แล้วนะครับ ท่านี้ไม่ยากครับ จริงๆ ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานก็ได้ แต่ว่าถ้ามีพื้นฐานด้วยก็จะดีครับ เพราะว่าเวลาเราเตะหรือว่าเวลาเราทำ Back Sweep เนี่ยมันจะได้สวยนะครับไอตัวปัญหามาอีกแล้ว มาทำไม มาทำไม กลับบ้านไป อย่างที่บอกครับถ้ามีพื้นฐานการเตะมาแล้วนะครับท่านี้ก็ไม่ยากนะครับ มาเริ่มวิธีฝึกกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะวิธีฝึกนะครับ เวลาจะฮุกข้างไหนนะครับ ก็คือเหมือนเดิมครับฮุกข้างไหนให้เอาข้างนั้นนำนะครับ ถ้าฮุกขวาเอาขวานำฮุกซ้ายเอาซ้ายนำนะครับ ผมฮุกซ้ายเดี๋ยวผมเอาซ้ายนำนะครับ เวลาใครที่ถนัดข้างอื่นที่ไม่ใช่ข้างเดียวกับผมก็ให้แค่กลับด้านมันนะครับ หรือว่า reverse วิดีโอไปก็จบแล้วครับ ง่ายๆวิธีทำนะครับอย่างที่บอกเฮ้ยลบวิธีทำนะครับก็คือให้เรายืนอย่างนี้นะครับ เตะข้างไหนเอาข้างนั้นนำนะครับ ซ้ายนำนะครับ เพื่อที่จะฮุกเสร็จแล้วปุ๊บ ให้เราก้าวขาขวา มาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้ย่อเข่าขวาลงปุ๊บขาซ้ายเนี่ยยังตรงอยู่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกข้างหนึ่ง ก้าวขาขวามา ย่อเข่าขวาลง เสร็จแล้ว ให้ เรานะครับ เหวี่ยงใช้มือทั้งสองข้างแตะกับพื้นไว้นะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วให้เหวี่ยงขา ด้วยการไม่ต้องงอแบบนี้นะครับ ให้เหวี่ยงขาโดยการนี้ปุ๊บ โดยแล้วก็สปินหัวเข่าขวาไปด้วยนะครับ สปินก็คือหมุนกับพื้นนะครับ ปุ๊บ อีกรอบนึงครับ เอาขาซ้ายไว้ด้านหน้านะครับ เสร็จแล้วก้าวขาขวา คุกเข่าลงปุ๊บเข่าขวานะครับเสร็จแล้วก็เหยียดขาซ้ายออกไปปุ๊บแล้วก็หมุนสปินหัวเข่านะครับ อีกทีนึงก้าวขาซ้ายมาด้านหน้านะครับ แล้วก็หมุนตัวกลับด้านนะครับ เพื่อให้เอาขาขวากลับมาด้านหน้า เสร็จแล้วคุกเข่าขวาลง เสร็จแล้วเอามือทั้งสองข้างนะครับ วางพร้อมกับเข่าขวา แล้วก็สปินนะครับกลับไปกับพื้นซึบ ถ้าเราทำเร็วๆครับ มันจะมีแรงเหวี่ยง แล้วก็มันจะทำให้เราเนี่ยยืนขึ้นมาได้นะครับ แบบนี้ ประมาณนี้ครับ คือท่านี้มันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับ เพียงแต่ว่าเวลาเราฝึกเนี่ยมันอาจจะเจ็บหัวเข่าขวานิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้แย่นะครับ ถ้าเราฝึกบ่อยๆเดี๋ยวมันก็ด้านไปเอง แต่ถ้าใครที่ห่วงสวยห่วงงามก็อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ก็ประมาณนี้ครับสำหรับท่า back sweep นะครับ ถ้าใครที่มีเทคนิคแบบไหนหรือว่ามีวิธีสอนหรือว่าวิธีเรียนแบบไหนก็คอมเมนต์มาบอกด้วยละกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่กดกระดิ่งด้วย구독 좋아요 알림 설정까지 해주세요แชร์ด้วย อันนี้กูขอลองครั้งที่100แล้วมั้งแชร์แชร์กันด้วย Have a good day people bye bye เจอกันที่ต่อไป